GENIO Map เป็นซอฟต์แวร์ตรวจสอบแบบส่วนกลาง จัดการขั้นตอนการทำงานทั้งหมด ตั้งแต่การตรวจสอบสัญญาณเตือน ไปจนถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ให้ความปลอดภัยกับคุณ ชุมชนที่มีรั้วรอบขอบชิด โรงงานและคลังสินค้า ร้านค้าปลีก อาคารสำนักงาน พิพิธภัณฑ์และหอศิลป์ เป็นซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตรวจสอบสัญญาณกันขโมยในสถานที่ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง GENIO Map Monitoring Software การติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมย เป็นวิธีการป้องกันขโมยที่ได้ผล เช่น สำหรับอาคารที่ไม่มีใครอยู่ หลังเวลาทำการ หรือบ้านที่ครอบครัวออกไปข้างนอก หรือนอนตอนกลางคืน ทันทีที่ระบบตรวจพบผู้บุกรุกจะส่งเสียงดังด้วยไซเรน พร้อมทั้งส่งสัญญาณฉุกเฉินไปยังปลายทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ใน GENIO Map จะแสดงเหตุการณ์เตือนภัยที่ส่งมาจากระบบสัญญาณกันขโมย Genio บนหน้าจอ PC ที่ห้องเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือสถานีตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสามารถยืนยันตำแหน่งการบุกรุกด้วยสายตา GENIO Map และดำเนินการทันทีเพื่อส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไปที่ไซต์หรือตรวจสอบกล้องวงจรปิดในสถานที่นั้น นี่คือคุณสมบัติหลักของ GENIO Map 1. ต้นทุนการติดตั้งและการดำเนินการมีความสมเหตุสมผลอย่างน่าทึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมแจ้งเตือนกราฟิกราคาแพง หรือซอฟต์แวร์ตรวจสอบระดับมืออาชีพอีกต่อไป 2. การเตรียมระบบทำได้ง่ายและสะดวก สามารถตั้งค่าโซนการตรวจจับและขั้นตอนการทำงานได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าจะต้องเปลี่ยน layout แต่ก็ทำได้ง่ายและไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลย และอื่นๆ สำหรับเวอร์ชัน Cloud ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าเครือข่าย IP ที่ซับซ้อน เริ่มต้นทันทีหลังจากสร้างบัญชีและต้นทุนเริ่มต้นที่ต่ำมากในการเริ่มต้น 3. ระบบที่ใช้งานง่าย การดำเนินการที่ใช้งานง่ายด้วย Graphical User Interface นอกจากนี้ยังมอบประสบการณ์การใช้งานที่ยอดเยี่ยม ด้วยการปรับแต่งโซนการตรวจจับและขั้นตอนการทำงานตามไซต์การติดตั้ง เป็นระบบที่รองรับได้หลายภาษา 4. เป็นไปได้ที่จะตรวจสอบไซต์ต่างๆ หลายแห่งในระบบเดียว คุณสามารถตรวจสอบหลายๆ ไซต์พร้อมกัน ซึ่งทำให้เกิดการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ 5. รายงานและฟังก์ชันการส่งออกไฟล์ หลังจากจัดการปัญหาแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสามารถปิดเหตุการณ์ได้ โดยรายงานการดำเนินการบนหน้าจอเดียวกัน และคุณสามารถสร้างไฟล์บันทึกเหตุการณ์ เพื่อแบ่งปันประวัติเหตุการณ์กับผู้อื่นได้ด้วยฟังก์ชันการส่งออกไฟล์ ซอฟต์แวร์ตรวจสอบพร้อมฟังก์ชันที่ได้รับการคัดสรรมาเป็นอย่างดี ในราคาที่เหมาะสมสำหรับความต้องการด้านความปลอดภัย และความปลอดภัยของคุณ มาตรฐานใหม่ของระบบเตือนภัย GENIO Map